ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมแบงค์วัยรุ่นอนุบาลทางเรียบ นะครับ เป็นแอดมินเพจเองนะครับ ผมก็คือผมเองนะถ้าใครอยากไปติดตามนะครับ ก็นี่เลยลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ก็มีนะครับ ไปกดติดตามกดกดไลค์ไว้ด้วยนะครับผม <coughs> คลิปนี้ นี่ มาอีกแล้ว อะไรอีกแล้ว อะไรแต่งอีกแล้วนะครับ นี่ มันก็คือจานเบรกของร้อยสิบ นะครับร้อยสิบคันนี้ คันแดงเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอันเก่ามันไม่ค่อยตรงสเปคผมเท่าไหร่ก็เลย ซื้ออันใหม่มานะครับ มันก็ราคาก็ประมาณแพงขึ้นมานิดนึง อันเก่าก็คืออย่างที่รู้ๆกันคือมันไอ้นี่ใช่ไหม มันไม่ค่อย เฮียอะไรข้างในปะวะเออมันมันไม่ไม่ใช่แบบที่เราต้องการอะแบบคลิปที่แล้วที่ดูไปนะครับ มันมีอะไรปะวะในเนี้ย ทั้งหมดแล้วนะโอเค นี่ เรามาดู นี่คือ ของ นี่นี่ กูจะเริ่มแกะตรงไหนก่อนวะ เออที่แพ็คมาผมก็รู้ว่ามันดีแหละโอเคงั้นแกะไปเลยแล้วกัน ฉีก ได้แล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็อ่ะออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาแล้วนี่ แกะมาแล้ว นี่คือที่อันเก่าคือมันเหมือนใบเก่าเลยลายเดียวกันนะครับ เป็นลาย เจาะลวดลายลูกศรนะครับ ประมาณนี้จะใส่ก็จะอยู่ฝั่งนี้อ่านั่นแหละ คือแบบอืมสวยมากผมชอบที่อันเก่ามันคือมันจะไม่มีฝั่งนี้ปิดนะครับ มันจะเป็นแบบนี้อย่างเดียว ฝั่งนี้อย่างเดียวนะครับ ผมเลยไม่ค่อยชอบไม่โอเคก็เลยขายไปให้พี่ผมนะครับ อืมนะเขาเอาไปใส่คลิกร้อยห้านะครับ ก็นั่นแหละ ก็ถ้าเขาก็มีช่อง YouTube ด้วยนะทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามนะครับ นี่ช่อง YouTube นี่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 คือช่องของเขานะครับ นี่ตรงนี้ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวสักวันผมจะไปรีวิวรถเขาอยู่นะรถเขาก็สวยดีเหมือนกันแหละผมว่าจะไปรีวิวเหมือนกันอืมนะครับไปเดี๋ยวเราไปใส่กันดูว่ามันจะโอเคไหมเพราะว่า ผมชอบร้านนี้อยู่แล้ว แล้วก็มีตรงนี้ด้วย คือไม่ผิดหวังที่เลือกร้านนี้นะครับ นี่สั่งใน Shopee นะครับ มาจาก อะไรวะพิษณุโลก เออ อุ้ย เออเดี๋ยวเรามาลองเดี๋ยวเรามาใส่กันดีกว่าว่ามันจะสวยขนาดไหนนี่สภาพรถยังไม่ได้ล้างเลย นะครับ อืม ประมาณนี้ นี่คือจานใบเดิมที่เห็นกันทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วนะครับนะ โอเคไปเราไปดูกันดีกว่า นี่คือจานใหม่นะครับ <coughs> นี่นะครับนะนี่นี่นี่เออมันก็จะเบานะครับจานเจาะเดี๋ยวลองมาเทียบดูว่ามันจะเบาหรือมันจะหนักกว่าจานเดิม จานนี้ก็จะหนักกว่าจานเดิมหนักกว่าจานนี้แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะนี่มันเป็นเหล็ก แล้วก็ไม่ได้เจาะไม่ได้เบาอันนี้ก็คือจะเบากว่านะครับอืมไปใส่กัน นี่ใช่ไหมเออถูก นี่ครับทุกคนคือที่ว่าผมชอบมันคือตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับนี่ ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะปิดตรงนี้หมดเลยเห็นไหมอันเก่ามันจะปิดแค่ตรงนี้ นะครับนี่นี่เออเนี่ย นี่ตอนนี้มันปิดหมดเลยนะครับมันก็คือโอเคมากนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาใส่กันดีกว่าไป ตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้ ไปไหน ไม่ใช้ใช้เลยครับ นี่ เส <coughs> ร็จแล้วก็จะปิดประมาณนี้ช่วงนี้นะครับ ก็โอเคสุดยอด ขันน็อตสี่ตัวแน่นแล้วก็เพลาให้แน่นนะครับมันก็จะไม่อันตรายนะ โอเคเสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวไปลองใช้กันดู โอเคไหมแต่ว่าน่าจะโอเคแหละก็คือเหมือนใบเก่านั่งดูหรออืมประมาณนี้สวัสดีครับผม เฮ้ ใช่ยาย ยายไม่สนใจว่ะทุกคน เดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมบ๊ายบาย